กราบสวัสดีพี่ๆชาวพระเครื่องทุกท่านนะคะ พี่ๆค่ะวันนี้นะคะ อี พี หนึ่ง หนึ่งร้อยเก้าสิบห้าค่ะ ของนารีพระเครื่องนะคะ สนใจติดต่อเบอร์โทร ศูนย์หกสามแปดแปดสองสี่เก้าห้าแปด นะคะ พี่ๆวันนี้นะคะ หนึ่งร้อยบาทเช่นเดิมนะ วันนี้ก็เอามากรุบกริบพี่เอามาแบบนิดหน่อย ยี่สิบ รายการนะพี่นะอ่ะกรุบกริบกรุบกริบเรียบร้อยเนาะ ยี่สิบ รายการเท่านั้นนะอ่ะมาเริ่มที่รายการที่หนึ่งเลยค่ะพี่ๆค่ะ รายการที่หนึ่งนะคะพี่ สนใจติดต่อเบอร์โทร ศูนย์หกสามแปดแปดสองสี่เก้าห้าแปด นะพี่นะ ลืมบอกเบอร์โทรเลยอันนี้ สแกน คิว อาร์ code ได้นะพี่นะ นี่เบอร์โทรติดต่อนะ ทั้งโทรและไลน์ได้เลยนะคะพี่ค่ะ นี่ค่ะพี่รายการที่หนึ่งค่ะ รายการละหนึ่งร้อยบาทเช่นเดิมนะพี่นะ รายการละหนึ่งร้อยบาทเช่นเดิมนะคะ มีบริการค่าบริการหนึ่งร้อยห้าสิบบาทค่าจัดส่งนะพี่นะ อ่ะ รายการที่สองค่ะ วันนี้ก็ยี่สิบรายการพี่ ชิวๆเลยวันนี้ รายการที่สองนะคะ พระพรหมนะพี่นะ รายการต่อมารายการที่สามค่ะ รายการที่สามนะคะพี่ รายการต่อมารายการที่สี่ค่ะ รายการที่สี่นะคะ รายการต่อมารายการที่ห้าค่ะ รายการที่ห้านะคะ รายการต่อมารายการที่หกค่ะ รายการที่หกนะคะ วันนี้ก็ยี่สิบรายการเบาๆชิวๆค่ะพี่ขา นี่นะคะ รายการที่หกค่ะ รายการต่อมารายการที่เจ็ดค่ะ รายการที่เจ็ดนะคะ รายการต่อมารายการที่แปดค่ะ รายการที่แปดนะคะ รายการต่อมารายการที่เก้าค่ะ นี่นะคะพี่ เช้าหน่อยนะพี่นะ ไม่เช้าหรอก <laughs> เช้าหน่อยสำหรับน้อง รายการต่อมารายการที่สิบค่ะ เหรียญโชคดีค่ะพี่ รายการที่สิบค่ะ รายการต่อมารายการที่สิบเอ็ดนะคะ รายการต่อมารายการที่สิบสองค่ะ รายการต่อมารายการที่สิบสามค่ะ รายการที่สิบสามนะคะพี่ เอ่อ หลวงพ่อบุตร หลวงพ่อบุตรน้อยค่ะพี่ รายการที่สิบสามนะคะ รายการต่อมานะคะ รายการที่สิบสี่ค่ะ รายการที่สิบสี่นะคะพี่ รายการต่อมารายการที่สิบห้าค่ะ รายการที่สิบห้านะคะ รายการต่อมารายการที่สิบหกค่ะ รายการที่สิบหกนะคะ รายการต่อมารายการที่สิบเจ็ดค่ะ รายการต่อมารายการที่สิบแปดค่ะพี่ รายการที่สิบแปดค่ะ รายการต่อมารายการที่สิบเก้าค่ะ รายการที่สิบเก้านะคะ ขอรูปภาพเพิ่มเติมได้นะคะพี่ค่ะ รายการต่อมารายการที่ยี่สิบค่ะ รายการที่ยี่สิบนะคะ มาค่ะ รายการต่อมารายการที่ยี่สิบเอ็ดค่ะ อันนี้เป็นของหลวงปู่ทิมนะพี่ รายการต่อมารายการที่ยี่สิบสองค่ะ รายการต่อมานะคะนี่ค่ะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินรายการที่ยี่สิบสามค่ะ รายการที่ยี่สิบสามนะคะ มันไม่ค่อยโฟกัส รายการต่อมานะคะ รายการที่ยี่สิบสี่ค่ะ รายการที่ยี่สิบสี่นะคะ รายการต่อมารายการที่ยี่สิบห้าค่ะ รายการที่ยี่สิบห้านะคะ อ่ะ วันนี้น้องก็มีพาพี่เลือกหาเรียกคนประมาณนี้นะคะ ยี่สิบห้ารายการค่ะพี่ น้องครั้งแรกนึกว่ายี่สิบ <laughs> อ่ะ อันนี้ช่องทางการติดต่อนะคะ ศูนย์หกสามแปดแปดสองสี่เก้าห้าแปด นะคะ โทรได้ แอดไลน์ได้เลยนะคะพี่นะ อ่ะ แล้วเดี๋ยวน้องจะ เอ่อ เขาเรียกว่าส่งทิ้งลิงก์ไว้ท้าย ท้ายคลิปแล้วกัน เออ ใต้คอมเมนต์แล้วกันเนาะ